สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเจ๊ชง ชอบเล่า ชอบไล้นะคะ วันนี้เราได้ลูกยางมาแล้วจ้า เดี๋ยวเราไปดูเขาลงลูกยางกันดีกว่านะคะ เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์เขาด้วยจ้ะ นู่นมาเห็นแล้วเห็นแล้ว
คนเขามากเนาะเขาก็มากธรรมดาแล้วเนาะ คนเขาลอยก็ เหลือกันไปเรามีก็ไม่ได้นะ เขาก็นักของเราแหละ
เอาอีออกลงกันนี่
อ้าว
เอาเดี๋ยวก็ขับพอดี
แล้วมีคนก็เก็บขายอะไรคนไหมน่ะ
ก็ขาประจำนู่นนะที่เก็บทุกปี
โอ้ขาประจำเรา
ไม่มีขาอื่น เราไม่เอาขาอื่น โอ้ยลูกใหญ่ไปก่อนลูกเล็กลงก่อน
นี่เขากำลังชั่งลูกยางกันอยู่
แม่เราไม่มีคนงานนะเนี่ย
ไม่เนี่ยมีจะอยู่บ่อน
นี่อยู่บ้าน
อ๋อ
เอาไว้ดูวัน
ให้เอาไว้ถังเม็ดอยู่บ้าน
เออไม่มีคน
หาเด็กๆ
งานนี่เราแย่นะ
นี่น้อยก็เลยมาเอง
จะอีกว่าทำไมจะมาคนเดียวประจำ
ชุดนี้เม็ดยังดีอยู่
แม่นี่เท่าไรเนี่ยกิโล
ไหน
ตันนิด
เหรอ
เขาบอกยังว่าไปให้จีตั้งสีเที่ยวนาจะแบ่งเล่าเที่ยว
ที่เที่ยวของเขาที่ก็ตันสองตันสองตันสองอีเหลือเขาก็ไอเต็มเที่ยวหนูมา
ก็น่าจะแหวะของเขาแหวะไม่รู้จักเที่ยวก็ไม่ได้คอยนึกถึงอยู่นั่นแหละ
ไปดูเขาก่อนเขาจะเอาไหมแล้วจะเอาเถียงแก่
มีต้า
ฮะ
มีต้า
มีเป้า
เขาก็ยังไม่ได้เจ๊ก็ยังไม่ได้ ว่า เกิน ก็บอกว่าเกิน บอกว่าลูกเลย30 กว่าแล้วหาลูก
แม่พี่คุยกันว่านั่นพอคุยปุ๊บหนูวันเอารถเข้ามาใช้เลย
โทรบอกว่าบอกว่าไปร้านหน่อย
มาใครน่ะแขกน่ะรถไปเอา เดี๋ยวแค่มายังไม่พอ
เขาจะมาเอาไง เขาโทรมาเยี่ยม
เอาไหมอ่ะ
มาเอาไปเมื่อคืนอ่ะ
เดี๋ยวมัน
เดี๋ยวพรุ่งนี้เย็นนี่มาก็ไม่รู้
เอาไปเที่ยว แล้วมันไหวเย็นนี่ถ้าได้มันมาอีก
เห็นตาจ้ะ
กี่ดาบนะ
โอ้ย
มันก็เข้าสวนกันวันนี้มันโดนเม็ดกลางวันนะ
แล้วได้วันกี่โลเนี่ยกี่ตัน
ของตาแต่ละ
จ้ะเอ้ยไม่คนกี่ตัน
เขาจะมีเสียแล้ว
จ้า
3 ตัน
ตัน
จ้ะ
10 วัน
เขาถ่ายอยู่ตลอดอยู่เนี่ย
ก็30 ตัน
เออ
กี่วัน
ต้องให้ตรงตัว
ก็ตัว โดนหมีก็ หมีตัดหนากลัวดู ก็โดนหมีคอนะเนี่ย นั่น อะไรยอพอ
ปล่อยปล่อยปล่อยออกมาจากไม้ใหญ่ ออกจากไม้ใหญ่
ทำไมอ่ะ
เออ
ไม่มีนมให้กินเลย
นะครับ ตัวไหนครับ
53
เม็ดยังไม่แก่เนาะ
จะเกี่ยวอะไรเร็วขึ้นนะ
ไอ้เจ๊ ไอ้เจ๊บอกว่ามันต้องลูกไก่กิ้วนี่นะ อะไรประโยชน์กันนี่ ว่า
วาง ไว้ตายผ่าครับเอาไว้ตายผ่าผ่าขึ้น ครับ
บอกง่ายจริงวะ ร้านนุ่มหนังต่อโทรศัพท์กันหมดปีศาจ
เออไม่มี กระแสนิยมลูกหลานแบบนั้น
ไปจะขอบเอาเลยให้ทำมันนี่ให้น้อยมันยังไม่มาเลยโทรไปมันก็กดไม่ทันว่า
วางไว้เลย
เออดี ใช่แล้ว
แต่ถึงเวลาเขาสั่งเติมเกมหน่อย
อะไรลูกครับ แม่ที่วาง แค่นี้ไม่ได้เรียกแร้เลย
แม่ลูกยางสวยเนาะ
ดันไปทาง ตอนนี้
แล้วทำไมก็ยังไม่ไปเอาไงที่โทรไปเนี่ยหรือตั้งใจเอามาให้
เอาไปแล้วเมื่อคืน
วางลงอยู่
เอาไปเมื่อคืนเมื่อเช้าลูกสั่งมาอีกไปชวนอ่ะ
อ๋อ
กลัวจะไม่ได้ด้วยแหละ แล้วก็มาเห็นก็เอาไปหมดอีก
ใช่ใช่
มันจะสนุกเลย
ปิดเจ็บ
เขาจะหมุนด้วย
นี่ยังไม่โดนฝนเนาะ ไม่ค่อยโดนฝนเนาะ
โดนก็โดนเมื่อวานเนี่ย
ไม่มีก็ผงแรงก็โดนเมื่อวานเนี้ย
ไม่ถ้าโดนฝนมันจะเต็งไงเนี่ยอย่างเงี้ยเต็ง
อืม
มันถึงโดนแดด
อืม
ถ้าขาวเฉยๆมันจะดีแต่เดี๋ยวไปโดนฝนจะเต็งไง
เอาลง
อืม โดนฝนหวานนี่เนาะ
รู้ว่ามันสวยมากเลยนะ
อีเห็นนี่สุดเถิบเลย
ธรรมดา
เอางั้น
ดีมีเสียหรอกปากมีเสียลุงคือลูกใหญ่มันธรรมดาลูกใหญ่มันจะเสียแต่จริงอ่ะ
สามตัว
แยกแบบแยกมาให้ตัว
กินปกติอ่ะ
ใหญ่ผิดปกติ มันไปแบบ มันไม่ตกเลย
แต่อาทิตย์หนาวว่าแน่
ไม่น่า
อาจจะไม่ถึง80หรอก
มันมีฝน
เป็นไง
มีฝน
มีฝนแล้วไง
มันมีฝนถ้ามันแตกก็ไม่เท่าไรนะ
เนาะแต่กับอีกคนจะอยู่บนต้นไงจะลาไง
มันอยู่บนต้นน้ำนี่แน่ลำบาก
อืม
แต่ลูกหมาบอกที่มีแค่กับที่บาทขาด
ใช่พวกนี้เรา ยังไม่ต้องเทก็ได้มั้งเปิดปาก
เดี๋ยวเปิดปากตั้ง
แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ลงหรือบ่ายเราก็ลงได้ก็ลงก่อน
ได้
แบกไปง่ายมีต้องปอกนะ
นะ เออไม่ต้องปอก
อืม
บอกแตกไว้เหมือนเร็วเนี่ยเดี๋ยวก็บ่ายเราก็ต้องเอาไป
นี่ค่ะ
ไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวนี้ยางให้นะ
ดีใจเลยว่าเป็นแม่จ้างนะ
อืม
ยังไงเนี่ยโทรหานู้นว่าเก่งใจ
มัน แล้วคิดอะไรมั่งไม่แน่ที่ว่าเกรงใจอ่ะ
ไม่เคยคิดมาเลย
ไม่คิดหรอก
คนขับอะคิดไหมวิ่งเลยไปหาเจ้าอีแล้วไม่คิดถึงเนี่ย
ป้า พี่ ก็ถึงวัดน้องคุยกับป่าบัดป่าเขาอยู่ตรงนี้แล้วเกินลงวันนี้
เออ เออ
เดี๋ยวมาถึงวันนี้ตั้ง3 ทุ่ม
นอนก็ต้องเอานะ ผมว่าคิดเขาคิดอะไรไหมเนี่ยเนาะวิ่งผ่านแล้วไปเนี่ยเนาะ
นะ แต่ก็ยังเราแบบนั้นฟังป่าก็บอก6 วันมันนานไป ฝนก็ตกแล้ว หาเงิน ฝนก็ตกแล้ว
แต่ช่วงตอนที่ยางตัดยางอยู่ก็เหนื่อยกันหนาดูอะสิ
โอ้ยเหมือนอาทิตย์อีกเนี่ยเหมือน3 วันเนี่ยเกือบตายแล้วลงหยุดยางคืนหน่อยไหมวะ
เออ
อ๋อเราเลย
วิ่งตรงเขาด้วยที่แดงเลยมันจะที่ตาเขามาเอาเอง
เน็ต
ก็ตรงนั้นเนี่ยคนจะเป็นแค่ปากสอง
แล้วแถวนี้โดดได้ใครไปมาแล้วอ่ะ
ยางกับคนที่คนเดียวก็ไปเอาไหนอ่ะไปที่แปดหมอที่เนี่ยนะ
ตรง ที่เลยตรงบ้าน
เขาได้กี่ต้นอ่ะ
นู่น
ไม่ได้ทำมันนะ
ไม่เคยถามเขา
อืม
เงินออกไหมน่ะ มันก็แล้วแต่คนทำ
มีแต่ว่า
ฮะ
ตันเนี่ยแสนกว่าเห็นตัว เห็น
แต่
ตา
เอง
แบบนี้เม็ดมันก็เปอร์เซ็นต์สูงนะ
แต่เขาเราไอ้ฟัง
อืมใช่
ต้องมีดูอะไร
กับปีแล้วเขาว่าจางคนโรยเซ็ตต้องจางคนท้อนนี่มันขึ้นเยอะ
อืม
ใช่ถ้าคนได้ลงน้ำแบบ
ไปที่ตาดอ่ะ
ถ้าลงน้าต้องถอน
นั้นเนี่ย
มันลงนะ
ไว้หมดติดไม่ได้
แหมเนาะถ้าตันละแสนถ้าเจ๊อิดเอา7 ตันนี่เจ๊อิดจะไปเกิดที่ไหนเนี่ย
เดี๋ยวนี้ก็จางคนท้อนเนี่ย
เออจ้างคนตอนทิ้งอีก
ทีนี้เขาไม่ถอนก็ไปติดสองโลก
เออเจ๊อิดส่วนมาก
เพราะว่าต้นเล็กเดี๋ยวไว้รอบหน้า
เจ๊อิดส่วนมากจะติดไปแล้วเดี๋ยวไปเอาทิศอีกชุด เขาจะลงทีเขานั่นเอาแต่ชุดโต
แต่สมัยนี้เขาใหญ่ใช้ได้
ตะวีทุก เนี่ยเอาแอปมาทางนี้หรือหลบเขาออกไม่ได้
โอ้เกะกะเขาไม่ได้สองตัว
เป็นไรเด็กก็หลากเอา
เขามาชิม
อย่าไปกัดเห็ดกัดม้าอะไรกันนะ
เม็ดยางเนาะ หนูนอนเล่นเลยนะ
เรียนได้ แต่ปีนี้แล้วยางเว้นนะ
สวยก็แบบมันไม่โดนชวนเลย
ปีหน้าไม่ต้องให้หนูบอกเลย เที่ยวที่สามต้องให้หนูก่อน
หนูจะรู้ ได้ไงเดี๋ยวก็มาถึงไม่เอาหนูทำไง
ต้องดูที่ต้องดูที่แล้วพี่อ่ะแล้วต้องพ่อ
เอาถ้าเราจะโทรบอกกันไว้เอาหมดแหละ มาไม่เอานี่ไม่เคยเลย
ตะซาดอ่ะมีโทรตั้งแต่ท้ายเดือนพฤษภาเขามิถุนายนเอาแล้วนะโทรจิกแล้วนะ
อืม
บางทีมียังเม็ดแต่เก็บกิโลก็จะมาเอา
เปลือกเริ่มแห้งยังนู่น
47 มันให้รู้สังเกตเขา
ถามหน่อยว่าเปลือกยังเขียวๆอ่ะ
แล้วเขา เจ้าใหญ่ไม่รู้ว่าเขาเอาไปขายไม่รู้เนาะ
อืม
เขาไปต่อขายต่อแล้วของมันอ่ะเอาประมาณหาตัน6
ต่อ
ตันนะของมันเองอ่ะ
เจ้านะ
ของมันเอาไปขายต่อ
โอ้
ถ้าไปทางนู้นราคามันดี
เขาเอารถอะไรมาใส่
รถเขาเลยแต่เขาต่อแสงไงรถก็ส่งเม็ดไงไอ้ส่งต้นก็ซื้อต้นไปขายด้วยไง
เล็กนี้
ซื้อต้นมาตองไปขาย
ตัดลุด
21หมดยัง
นู่น ตัดลุด ก่อนไป
บอกไปใหม่เงี้ย
บ้านแถวเนี้ยไม่กลับ
เอาสั่งไปแล้ว สั่งไปแล้ว
อ้าว
14
บ้านแถวใต้แถวเนี้ยนะไม่กลับอ่ะ
หนูตัดยาเหรอต้องวัน8 โล
เดี๋ยวหมดเม็ดก่อนครับ
น้ำจะมาให้แต่โควิดเขาไม่ให้มาด้วยเขาสั่งไม่ให้มา
เที่ยว
ตอนนี้เลยคน
ยายก็บอกไม่ต้องมา
มาถุงอ่ะ
ถุงหาถุงลุงนู่นน่ะ